อ่าก็สวัสดีกับนักลงทุนที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่องของบอลเต็งคนเทาๆกันเช่นเคย อ่าก่อนจะมาถึงทีเด็ดของค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลทีเด็ดของค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนเลย สำหรับทีเด็ดของค่ำคืนที่ผ่านมาที่คนเทาๆได้ให้ทุกท่านเลือกลงเล่นไปก็จะเป็นบอลของ ลาลิก้าสเปนนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างมายอร์กาเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งทางคนเทาๆได้ให้ทุกท่านเลือกลงเล่นไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับคิดว่าน่าจะทำกำไรทุกท่านได้มากกว่าแน่นอน และผลก็เป็นไปตามที่คาดครับเรอัลมาดริดคว้าชัยมาได้สามประตูต่อศูนย์ครับ ก็กินเต็มกันไปสำหรับท่านใดที่ตามกันในหน้าของ YouTube เดี๋ยวเรามาถึงทีเด็ดของค่ำคืนนี้กันเลยสำหรับทีเด็ดของค่ำคืนนี้ที่คนเทาๆได้มองเอาไว้นะครับก็จะเป็นบอลของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามตรง อันเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรทราคาหน้าบ้านผลบอลกันบ้างนะครับ เรทแรกเปิดอยู่ที่ ครึ่งลูกปัจจุบันขยับไหลลงมาเป็นปอปอนะครับ ซึ่งวันนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เล่นในบ้านของตัวเอง คนเทาๆคิดว่าน่าจะคุ้นชินกับสภาพสนามและสภาพอากาศได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านเลือกลงเล่นไปทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคิดว่าน่าจะทำกำไรทุกท่านได้มากกว่าแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าตัวเลขอย่างเบทสามหกห้าเว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับ เบทสามหกห้าเปิดเรทราคาเอเชียนแฮนดิแคปเรทแรกอยู่ที่ครึ่งลูก ปัจจุบันขยับไหลมาเป็นปอปอนะครับส่วนราคาจ่ายของทั้งสองทีมนะครับ ราคาจ่ายของทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรทแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ปัจจุบันขยับไหลลงมา ศูนย์จุดแปดสี่ เลยนะครับ ส่วนราคาจ่ายของทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับ เรทแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ปัจจุบันขยับไหลขึ้นมาศูนย์ เอ่อขออภัยครับปัจจุบันขยับไหลขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ อ่าเราก็จะเห็นได้ชัดว่าทางฝั่งของเบทสามหกห้านะครับ เขากลัวที่จ่ายทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ฟอร์มในการเจอกันก็จะเคยเจอกันแค่นัดเดียวนะครับก็ แอตเลติโกมาดริดนะครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มส่วนตัวของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ฟอร์มส่วนตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ เกมล่าสุดนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์มาสามประตูต่อสองนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังกลับมาดีในตอนนี้นะครับ ส่วนฟอร์มส่วนตัวของแอตเลติโกมาดริดนะครับ ห้านัดหลังสุดก็จะชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดนี่ เปิดบ้านเอาชนะคาร์ดิฟมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นฟอร์มที่ดีสำหรับ แอตเลติโกมาดริดในตอนนี้เลย แต่วันนี้เนื่อง เนื่องในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เล่นของได้เล่นในสนามของบ้านตัวเองนะครับคิดว่าน่าจะคุ้นชินมากกว่า เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ท่านใดคิดจะลงเล่นนะครับคนเทาๆคิดว่าให้ลงเล่นไปทางฝั่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคิดว่าน่าจะทำกำไรทุกท่านได้มากกว่าแน่นอน สำหรับท่านใดชอบก็ตามท่านใดขัดก็ส่วนนะครับท่านใดไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งแทงเพื่อเป็นผลดีแก่ตัวท่านเอง สำหรับท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับแอดไลน์มาที่ เค ที ที หนึ่งเก้า underscore นะครับ